ก็วันนี้มารุ่น สิบเอ็ด และ สิบสาม นะครับ ที่รัตภูมิ วันนี้เราขนมาชุดใหญ่นะฮะ ชุดที่ได้แชมป์ปีที่แล้วหลายๆรายการเนี่ย ก็นำมาด้วยฟานมอส โฟกนัทนะครับ ชุดนั้นขาดไปแค่นนนะกับท็อปนะครับ นนประตูครับกับท็อปตัวกลางนะครับ ก็วันนี้มาในแผน สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ นัดกองหลังคู่ดีนะครับ ประตูกร ตรงกลางเป็นฟานกับมอสครับ หน้าเป็นโฟกกับกัตเริ่มแล้วนะวันนี้แข่งสองรุ่นนะครับ สองรุ่นสนามเดียว เพราะนั้นเนี่ย ครึ่งละเจ็ดเท่านั้นนะครับ รอบแรก มีแค่ห้าทีมเท่านั้นนะครับ สำหรับ สิบสาม ปีเฮ้ย ไม่ช้าดิ ฟานเขี้ยวเลย ฟานปล่อยให้เขาเอาง่ายๆทำไมอ่ะ เอาบังเอาตัวดันดิตอนนี้กลับมาแล้ว มอส มอสเจ้าแทงลูกนี้ไม่ทะลุอ๋อ มอสลงมาเล่นเป็นกลางรับนะ แล้วฟานไปกลางลุก เห็นไปติดมง ลงมากัดมาช่วยไล่กัดดึงไปได้ กัดหลบไปหนึ่ง กัดเข้าในโฟก โฟกพักบอลอยู่เจอจิ้ม แล้ว นัดกระแทกขึ้นมา มอสจะแทงต่อติดอยู่แล้ว นัดเก็บได้ที นัดกระแทกมา มอสไปอยู่ทางขวาลูกนี้ลั่นออกไปครับ
โฟกไม่ยากโฟกไม่ยากเล่นชัวร์ๆเล่นชัวร์ๆ
ทุ่มเข้ามาเจอด้านหลัง เจบิลังเซตอยู่ด้านข้าง นัดหวดเข้าไป โอ้แล้วกัดลงมาช่วยตรงนี้ ยิงไกลแล้วนัดวางขึ้นหน้า ถึงโฟกด้วยเอาลงสวย โฟกดีดมาฟานมัน
ได้
ได้ฟาวครับ
ได้ได้มอตมัน
เป็นเหลี่ยมเท้าซ้ายของมอสนะฮะ
ชัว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 กัดพร้อมนะกัด จ้องไงแล้วมด
มอสอาจจะปั่นเสาสอง ปั่นเลยครับตรงกลางเลยครับ มอสเซตคืนมานัดนัดมองอยู่นัดกลับไปมอส มอสเข้าใน มอสจะพลิกมอสแหวก มอสยังไม่ให้ ออกมาทางซ้ายดี ดีกระแทกขึ้นหน้ายังติดแล้วเบียด โฟกัสเกี่ยวไม่ได้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่อยากไม่อยากเล่นไหนไอเล่นไหนไอ กว้าง
ภูมิเข้ามาดีด้านหลังอยู่ เจบีลังตักขึ้นมานัดพักอกไปได้แล้วพาขึ้นไปแล้วนัด นัดดึงกลับโอ้มันลื่นนะแต่ยังจิ้มคืนให้มอสได้ มอสวนเองเลยมอสยังแหวกเจอด่านสามเอาติดแล้วแล้วฟานลงมาช่วยไว้ได้นะ แล้วได้ยิงยังติดมอส
บอลทุ่มเกี่ยวเล่นเกี่ยวเล่น ตัวหลังตัวหลังดี เดินไปเดินไป
ทุ่มมาไม่ไม่ฟาวนะทุ่มเหมือนจะฟาว
ครับห้องน้ำนะครับ
นี้ทำออก่ไปครับ
อยู ซ้ายมือนะครับเป็นอาคารผู้หญิงอยู่
ไป
โฟกทุ่มเร็วเลยไม่ผ่าน
ชั้นสองนะครับผู้ชายอยู่ชั้นล่างนะครับ
แล้วกัดเตะติด กัดเบียดอยู่กัดแตะคือลูกนี้มันสั้นนะแล้วดีแก้ไม่ดีเท่าไหร่ ออกทางขวาเหมือนจะได้ง้างแล้วตัดเข้าในเจอฟานมาชะลอไว้
เดี๋ยวนะครับ สนามนี้นะครับปีหน้า
แล้วได้ยิงไกลยังติด
มีหลังคานะครับจะมีการจัดฟุตบอลอีกนะครับ
ดียกเลยลูกนี้ยังติดอีกทีหนึ่งอ้าวยังเก็บได้ครับเจบีลัง
เดลุนคัพครั้งที่หนึ่งนะครับ เดลุนคัพครั้งที่หนึ่งนะครับปีหน้านะครับจะมีหลังคานะครับ
รับก่อนรับก่อนชั่วชั่วเดี๋ยวเว้ย
ปีหน้านะครับมีหลังคาแน่นอนนะครับสนามนี้นะครับ
ทุ่มเข้ามา แล้วได้ยิงอีก โอกาสยิงเยอะอยู่นะ
ครับคำตัดสินของกรรมการถือว่าสิ้นสุดนะครับ
เจบีลัง ป๋าพอนี่ยังเซตไปไม่ถึงเลย เล่นสั้นมาครับมอสเซตคืนนัดไป นัดโยกหลอกนัดกลับมามอส
ที่บอลอย่างเดียวที่บอล
มอสมอสจะแหวก มอสยกลูกนี้กัดพลิกตัววิ่งไปแล้วเหมือนจะไม่ถึงครับ
น้องๆทีมอะคาเดมี่หัวชนนกกระทูนบาย
เจอปล่อยออกไป
บะหมี่นะครับการเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับช่วยแนะนำ
แล้วเปิดสั้นมาเจบีลัง
บางสิ่งบางอย่างให้
โฟกเข้าไป
เพื่อนๆด้วยนะครับว่า
เข้ามาตรงกลาง
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะไรนะครับขอความกรุณาการเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ
แล้วแล้วดีดีจิ้ม
การเป็นเจ้าภาพที่ดีต้องมีนะครับ ต้อนรับ บรรดาเพื่อนๆนะครับ น้องๆนะครับนักเตะนะครับเราเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับมิตรภาพนะครับ
ทุ่มเข้ามา เหมือนจะทุ่มฟาวครับ
มิตรภาพสำคัญนะครับในวงการกีฬานะครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงนะครับ
ทุ่มเข้ามาครับกัดกัดดันอยู่
ผมต้องขออภัยบรรดาทุกโค้ชด้วยนะครับโค้ชทุกทีมนะครับ ผมติดภารกิจนะครับ
ดีดลูกนี้ติดครับแล้วดีดเข้าในไม่ดีครับดีออก
ในการคัดตัว เยาวชน
แล้วโอ้โหเจอแหวกผ่านไปเลยแล้วยิงเลย
ยูสิบเอ็ดปีนะครับของทีมจังหวัดสงขลา
แล้วเข้าไปเลยครับแม่นี่
กีฬาแห่งชาตินะครับ
ดีอะ
ต้อง
ไอ้นี่เด็ดขาดดิตรงนั้นนะ
ขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วี
พี่ออกบอลดๆ
ดีสิ
ยนะครับ
ออกบอลเสียเขาพาผ่อนเลยอ่ะ
เนื่องจาก ติดภารกิจจริงๆนะครับติดภารกิจจริงๆ
เอาไหมเอาไหมไม่ไร
เออบางทีต้อนรับไม่ถึง
นั่นแหละเราบอกมันมันนั่นไม่ค่อยได้
ผมต้อนรับไม่ถึงเออจบการแข่งขันต้องขอโทษด้วยนะครับ
มันมัวมันยังมีหลุดมัวเลย
ต้องขอโทษด้วยทุกทีมนะครับที่ผมเชิญไปนะครับ
มอสปั่นไกลๆเลยครับโอ้
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ต้องขอด้วยขอโทษด้วยจริงๆนะครับภารกิจ
แล้ว
เออเด็กๆนะครับมีร้านขายลูกชิ้นนะครับร้านขายมาม่าครับอยู่ซ้ายมือนะครับ
เซตมาได้ครับ เจวีลัง ยังคงเซตคองบอล
แต่ถ้าท่านจะ
ออกมาริมเส้นลูกนี้จับพลิกเจอมอสจิ้ม
ผู้ปกครองของเด็กๆจะ มา กินน้ำชากาแฟได้นะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ
นัด สวนขึ้นไปครับ โอ้ยังไม่ค่อยได้บุกเลย
ทีมต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับทีมดากอน
อ้าวยังพามาได้อีกครับ
เอฟซีพบฝาพรเฟมิลี่นะครับยูสิบเอ็ดปีนะครับ
โอ้ดี เอาไม่อยู่อะ
ปีต่อไปนะครับ เอ่อถ้าขาดตกบกพร่องอะไรนะครับผมในนามโค้ชแก่นะครับทีมเยาวชน
หมดครึ่งแรกไปแล้ว
อะคาเดมี่นะครับ บายวังหลีนะครับต้องขอรับผิดชอบเพียงแต่ผู้เดียวนะครับ นะครับถ้าขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ใช่กลางตัวเดียวไว้
อ่ะ
พวก ตรงมากลางได้ไหมให้มกขึ้นกะขึ้นขึ้นหน้านะ มกมดมดเอามากลางกันนะนะเอามากลางกระจากวะ
พกพกลงมากลางรับนะ
นะกลางดีกว่า
ไปเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
ช่วยช่วยนิดหนึ่ง
ไปจิ้มบอลมั่วอะไรเดี๋ยวจิ้มให้เขาเลยอ่ะจิ้มจิ้มมั่วๆมันจิ้มให้เขาแล้วเขาพาไปยิงอ่ะ
ออกเลยลงไป ไป
ขอบคุณผู้ช่วยยันนะครับหมู่ห้านะครับได้นำ
คือนึงนึงมันเอาไม่อยู่เลยอ่ะมันทุกโยก
เครื่องดื่มมาให้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยยันผู้ช่วยหมู่ห้า
ถึงมันออกบอลก็ไม่ได้
ตำบลท่าชะดวงนะครับบ้านหูนกนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ถ้าไม่ไว้ก็ข่อยดึงไอ้พวกลงไปต่ำ ไปยืนเส้นอ่ะถึงก็เอาพวกนี้ลงแทนของหน้าแล้ว ไอ้ผู้กัดก็ได้
เฮ้ย
สวนขึ้นมา มันไม่ได้
ไปไปไปตามไว้เลย
มอสกระชากขึ้นมามอสโอ้หลุดมาแล้วครับกัดกัดพักโอ้พักบอลแล้วจิ้มนิ่มๆเลยครับโอ้เฮ้ยนิ่งมากเลย เฮ้ยนิ่งมากเยี่ยม
ผมดีใจนะครับได้ยินผู้กองผู้ปกครองนะครับ
โห
ตบมือเสียงกรี๊ดนะ
เหนือฉันเลย
จิ้มจิ้มนิ่มๆเลยอ่ะ
ครับให้กับเด็กๆให้กับทีมของท่านนะครับนี่นะครับสุดยอดนะครับ
ไอ้แค่จริงเหนือฉัน
สุดยอดนะครับวันนี้นะครับ
นึกว่ามันเต็มคอว่ะไม่ จับแล้วจิ้มนิ่มๆเลย นัดลูกนี้จ้องอยู่นัดต่อไปโฟก โฟกเข้ามาตรงกลางฟานชิงคืน โอ้ดี
ดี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 
ใจ ไม่นิ่งอย่างนี้ไม่ได้ เข้ามาลูกนี้ฟานเกี่ยวได้ฟาน
ไปใครอะ
โอ้ฟานเจอจิ้ม
ปิดไปปิดไปปิดไป
โอ้เจอเซตเลยครับลูกนี้ เปิดจับเข้ามา โอ้ผ่าน
ดีดีที่หลังอ่ะ
เคลียร์เลย มันกุกกักกักทำอะไรวะ หมอตอกลูกนี้โอ้นัดหลุดมาเลยครับนัดกระชากขึ้นมาเจอเบียดเจอเบียดออกไป อ้าวยังได้ แล้วนัดแหวกมานัดโดนัดเจอสกิด
ออกจาน
เตะมุมแล้ว
จานออกแล้วเตะมุมไหม
แล้วลูกนี้ฟานเก็บได้ฟานให้นัดซัดเลย
ตามตามตาม
ฟานกล้าพาดิฟาน กล้าพาดิบังแล้วบังให้ได้ดิ
เดินไปเดินไป
วางยาวๆลูกนี้ดีมาปิด เจอฟานจิ้ม โอ้ยก่อน ไอ้เหี้ย บอลเบาๆไม่มีอะไรเลย
ดีดีเด็กก่อน
ไม่ค่อยพร้อม ลื่น แล้วยิงไกลอีกครับ
เร็ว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 
โฟกแอบขึ้นมาครับลูกนี้โฟกแอบขึ้นมาแล้วเอาลงแม่เก็บไม่ได้ครับ ขึ้นมาฟานจี้ฟานจี้มาฟานจิ้มเอาไม่อยู่ โอ้โหเอาไม่อยู่ครับแต่มันล้นไป นัดเล่นสั้นๆนัดดีเข่าโอ้ย มันไม่ได้มันออกบอลไม่ได้บ้าที่เราบอกเลยไงตัวเดียวทุกลาวเสือเรามาทุกลาวถ้ามีบอลทุกลาว มันเล่นไม่ได้ สวยมากครับลูกนี้
ไปกัด
กัด กัดมองกัดหลบ โอเค
ได้กัด
เยี่ยมเยี่ยมฟานจ่ายงั้นนะ
ดีๆนะพวกดีๆ
โฟกปั่นได้โฟก
พร้อมนะครับพร้อมเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
โฟกยิงติดครับแม่ แล้วลูกนี้สวนขึ้นมาไม่ดี มามอสลูกนี้มอสโอ้ไม่ได้ ติดมอสมอสกระชาก มอสดึงกลับลูกนี้มอสมอสขวาเลยโอ้ยังรับไม่แหม รับไม่อยู่นะแต่ตามมาได้แล้วเล่นสั้นเลย ลูกนี้เจอฟานพัวพัน อ่าฟานเหมือนจะบังได้แต่ไม่ได้ครับ แล้วเจ๊ะบิลังยังเล่นสั้นๆอยู่เคาะ โอ้นัดสกิดไว้ได้แล้วแต่ยังสวนไม่ได้ เอาละครับสกิดมากัดจัดเกี่ยวกัดจะข้ามฟากเลยไม่ผ่านนะ โอ้เป็นฟาวล์แล้ว แต่ทิศผาสวนตัวพี่จ้ะ นัดวางลูกนี้ ยังติดครับ แล้วฟานดีดลงมาถึงมอสมอสจะแหวกเองมอสเข้ามามอสโอ้ส่งลูกนี้ไม่ตรงครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับโปรแกรมบางทีมันผิดพลาดนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้หมดเวลาไปเลยครับแหมสั้นมากครับ
เอ่อเดี๋ยวจะ เปลี่ยนเอ่อ แก้ไขนะครับคู่ที่สิบสี่เป็นพีทีซีพบ
โอ้ เราเซตกันมาอย่างสวยครับแต่ว่าเป็น
เอ่อควนขนุนนะครับ
ความผิดพลาดส่วนตัวนะฮะสองลูกเลยนะ
แข่งคู่ที่สิบสี่นะครับกับเทศบาลควนขนุนนะครับ
เดี๋ยวก็เจอกันเกมหน้าครับ
เป็นคู่ที่สิบสี่นะครับ